ใครที่ประสบปัญหา แบบนี้นะครับ เข้าไม่ได้สมัครแล้วแต่ ให้เลือกรูปว่าอะไรมีต้นไม้ค่ะ อันนี้ อันที่สองก็ APP สอน Discord ไม่ได้ไม่มี Discord เหรอ แอปอะไรคะ มา โอเค เดี๋ยวจะ สอนอีกทีหนึ่ง โอเค แอปที่เราจะใช้เล่นเกม Among Us ก็คือนี่นะครับ Discord นะครับ Discord ไม่ใช่ดิ เนี่ย Discord เนี่ย กับเกม Among Us เนี่ย บางคนเขาอาจจะรู้จักวิธีเข้ากันแล้ว เดี๋ยวผมจะแบบสอนสมัครไปทีเดียวเลยเนาะ กดไปที่สมัครสมาชิก พอเราใส่บัญชีสมัครบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดสร้าง ไอ้ตรงนี้นะครับก็กดกากบาททิ้งไป สร้างเซิร์ฟเวอร์ของคุณกดกากบาททิ้งไป โอเค วิธีการ หาเพื่อนที่เล่นเกม Among Us ก็ไปหาในกลุ่ม Discord กดไป เข้าร่วมกลุ่ม แล้ว ใครที่จะเข้าร่วมกลุ่ม สังเกตที่อีเมลของมันนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอา ถ้าเพื่อนเรามีลิงก์ ถ้าเพื่อนของพี่ๆน้องๆอ่ะมีลิงก์ ก็ เอามาใส่ ถ้าแบบไม่มีก็ไปหาตามกลุ่มเอา พวกตาม YouTube นะครับ Discord กดเข้าไป แล้วมันจะเข้ามาได้อย่างนี้นะครับ ให้เรากด ตอบรับการชวนนะครับ กดไป เนี่ยครับ กดตอบรับการเชิญชวน กดไป นี่นะครับ เราก็จะเข้าร่วมแล้ว เห็นไหม เราก็จะเข้าร่วมแล้ว เวลาจะเล่นก็กดเข้าไปเนี่ย กดไปที่เข้าพูด
เข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เปิดใช้งาน Discord นี่นะครับ บางอันนะครับ มันก็จะมีแบบ ลงทะเบียนใช้เบอร์ แล้วก็
เข้ามามันก็จะเป็นเข้ามาแล้วมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ก็ เวลาแบบเล่นเกม Among Us อย่างเงี้ย
ก็จะมี รูปกลมๆน่ะ รูปกลมๆน่ะ รูป Discord นั่นแหละ เนี่ยนะครับ เปิดปิดเสียงได้ก็กดเข้าไปในเกมแล้วก็คุยกับเพื่อนเลย ก็สำหรับที่แบบเวลาจะเล่นอย่างเงี้ย ก็ เขาจะมีบอกให้เปิดไมค์ก็คือเปิดไมค์ปิดไมค์ก็คือปิดไมค์ก็ แต่ถ้าใครเป็นคนร้ายก็นั่นแหละ Upting like that ก็ประมาณนั้น ใช่ป่าวว่า Upting like that อะไรประมาณนั้น เออ ช่างแม่งเหอะ ใครลืมปิดไมค์ก็ซวยไปถ้าเป็นฆาตกร อ่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ กดมากด ลิงก์เฟซใต้ผม เฟซส่วนตัวของผมนะครับ ใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ ลิงก์ Discord ของผมนะครับ แต่ถ้าใครจะเข้าของคนอื่นก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าก็สำหรับวันนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ไปแล้ว เจอกันชาติหน้า ที่ชาติต้องการ bye bye